สวัสดีครับวันนี้พามาชมในส่วนของรุ่น STORMTRAK นะครับ STORMTRAK จะมี 2 รุ่นนะครับ เป็นตัวขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะครับ คันนี้จะมีการเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ ยางเป็น Cosmic นะครับRaptor RT นะครับผม ขนาด 20 แล้วก็ ช่วงล่างนี่ก็ยก 2 นิ้วนะครับนี่ พามาชมลายแม็กนะครับ มีการเปลี่ยนในส่วนของปีกนกนะครับ แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงเข้าไปนะครับ ยางก็จะเป็นขนาด 33 นะครับ คูณ 12.5 นะครับ R20 เป็นยาง RT นะครับ ถ้ายางขนาด 33 ยังไงต้องยกนะครับ ไม่งั้นจะเลี้ยวแล้วติดนะครับ ในส่วนของยางคอสมิกนี่ ดอกจะใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้ ก็เหมาะสำหรับรถที่ชอบตะกุยนะครับนี่ครับ อาจจะมีเสียงบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ดังมากนะครับ ปีกนกก็จะเป็นของโย่งนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัว STORMTRAK ก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับ เปลี่ยนแค่ล้อแล้วก็ยกช่วงล่างนะครับ หรือจะเป็นล้อขนาด 20 แล้วก็ออฟเซ็ต0ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยกนะครับ แต่ถ้าล้อ 33 นี่ยังไงก็ต้องยกนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นออฟเซ็ตลบ 24 นะครับตัวนี้ นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของชุดกันชน Victor นะครับ Victor Ranger นะครับ ตัวนี้ จะเป็น ชุดของเขากระจังหน้าจะเป็นแบบใหม่นะครับ นี่นะครับ ปกติแล้วตัวชุด Victor จะอยู่ในตัวเอเวอเรสต์นะครับ คราวนี้ ก็มีการดัดแปลงและเปลี่ยนมาเป็นในรุ่นของตัว Ranger นะครับ นี่นะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกมีนะครับ แล้วก็ซื้อในส่วนของชุดแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ